สวัสดีครับกับผมร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่1กองพันทหารราบที่111พิธีกรภาคสนามครับ ขณะนี้นะครับผมกำลังพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะครับตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในด้านการใช้โลหิตต่างๆนะครับกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมมารับชมกิจกรรมในวันนี้เชิญได้เลยครับ ครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับคุณพี่เล็กนะครับเดี๋ยวคุณพี่เล็กแนะนำตัวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธิตาลีจันทองค่ะ นายกกิ่งกาชาดอำเภอบางคล้าค่ะ ก็วันนี้ได้มา ทำกิจกรรมกับ เกี่ยวกับรับบริจาคโลหิตที่วัดสมานนะคะ
ครับ
จะเป็นต้นเดือน ทุกๆต้นเดือนคือวันพฤหัสนะคะ
ครับอย่าง ผมอยากจะบริจาคเลือดหรือประชาชนอยากบริจาคเลือดอย่างเงี้ยจะมีขั้นตอนตรงไหนบ้างขออนุญาตแนะนำได้ไหมครับ
ค่ะ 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 ขั้นตอนแรกก็คือโต๊ะนี้นะคะก็จะมีใบนะคะ
ครับผม
ที่ประวัติเกี่ยวกับที่เราจะบริจาคโลหิตนะคะเป็น
ครับ
ก็จะต้องมานั่งเขียนตรงนี้นะคะ
อ
เขียนใบืนะคะ
ม
บริจาคโลหิต แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือเข้าไปด้านในก็จะเป็น
ด้านในใช่ไหมครับ
นะคะด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นด้าน
อ๋อด้านนี้ใช่ไหมครับ
เจาะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้เขาหันนะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขั้นตอนที่สองก็คือจะเป็นเจาะเลือดอะค่ะเพื่อวัดค่าเลือดว่าเราสามารถบริจาคโลหิตได้ไหมนะคะ
ครับ อ๋อ
ว่าค่าเลือดเราพอหรือเปล่านะคะค่ะขั้นตอนที่สาม
อ๋อ อย่างบางคนที่บอกว่าเลือดลอยอะไรอย่างเงี้ยจะบริจาคไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเลือดลอยถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่า
อืม
ถ้าเรา อาจจะแบบว่า เลือดจางแล้วก็ ไม่เพียงพอเลือดมันก็จะจางอะนะคะก็ต้องไปทานยาบำรุงใช่ไหม
อ๋อครับผม
ต้องทานยาบำรุงอะนะคะเพื่อครั้งต่อไปสมมติวันนี้เราบริจาคไม่ได้อาจจะเป็นเดือนหน้าของต้นเดือนนะคะ
ครับ อ๋อครับผมแล้วจุดต่อไปที่ไหนครับ
ค่ะจุดต่อไปก็คือการ วัดความดันนะคะด้านนี้นะคะ วัดความดันว่า ความดันเราสูงไหมถ้าเกิดความดันสูงก็ต้อง นั่งรอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะวัดครั้งที่สองอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ค่ะบางครั้งคนอาจจะเดินทางมาแล้วก็เหนื่อย หัวใจสูบฉีด เต้นแรงอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะ วัดครั้งแรกได้นะคะก็อาจจะเป็นครั้งที่สองนะคะค่ะ
อ๋อครับผมจุดไหนต่อครับ
และจุดสุดท้ายก็คือ พบคุณหมอนะคะ
ครับ โต๊ะนี้ใช่ไหมครับ
โต๊ะนี้ก็จะเป็น โต๊ะที่คุณหมอท่านจะซักประวัตินะคะว่า
ครับ
คนที่จะมาบริจาคโลหิตเนี่ยว่าร่างกายเป็นยังไงมีโรคประจำตัวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ถ้าอันนี้ผ่านก็คือจะเป็นเนี่ยคุณหมอท่านนี้ค่ะท่านก็จะนั่งประจำตรงจุดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ พอถ้าผ่านก็คือเข้าไปด้านในนี้เลยค่ะ
อ๋อด้านในนี้ใช่ไหมครับ
ด้านนี้ค่ะเพื่อที่เราจะ รับ บัตรหรืออะไรเงี้ยว่าเราบริจาคไปกี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็
ครับ
จะมีตะกร้าเนี่ยค่ะเพื่อที่จะผ่านขั้นตอนนี้เนาะคะเพื่อที่จะไปนั่งตรงจุดนี้ค่ะแล้วก็สามารถ บริจาคโลหิตได้ค่ะ
อ๋อครับผม
นะคะ ค่ะอันนี้ก็เหมือนขั้นตอนสุดท้ายนะคุณตรีเนาะ จ้ะค่ะ แล้วก็ขึ้นเตียงได้เลย <laughs> นั่งรอคิวอะค่ะแล้วขึ้นเตียงได้เลยนะคะ ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างหนึ่งคนครับหนึ่งท่านเนี่ยครับที่บริจาคเลือดจะทราบได้ยังไงว่าแต่ละท่านเนี่ยนะครับจะต้องบริจาคกี่ซีซีหรือปริมาณเลือดนี้เท่าไหร่ครับเราจะมาทราบว่าหนึ่งคนหนึ่งท่านครับที่บริจาคโลหิตนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
จะสามารถบริจาคได้เท่าไหร่ครับผม
อ๋อก็คือจะขึ้นอยู่กับร่างกายแล้วก็เพศอะค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายอย่างพี่คนเนี้ยค่ะที่แบบรูปร่างกำยำล่ำสันแล้วก็เคยบริจาคครั้งมาแล้วอย่างน้อยแบบหนึ่งสอง
ครับ
อ๋อ
สามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีปัญหาไม่มีโรคประจำตัวทุกครั้งที่บริจาคกลับ
ครับ
อืม
ไปก็คือสุขภาพปกติดีเราก็จะให้ประมาณอยู่ที่500ซีซี
ครับ
อ๋อค่ะ
500 ซีซีนะครับ
500 ซีซี
แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะค่ะที่ตัวเล็กหน่อยน้ำหนักประมาณ40-50กิโลเงี้ยเราก็จะอยู่ที่450ในกรณี
ครับ
ค่ะ
ที่บริจาคมาแล้วอย่างน้อย3-4ครั้งแต่ถ้าเป็นครั้งแรกเราก็จะเอาประมาณ400
อืม อืม
อ๋อ400
ค่ะ
นะครับสำหรับผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับเราก็เป็นเพศชายนะครับเป็นก็จะประมาณ500ซีซีนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะ
แล้วก็สำหรับสุภาพสตรีนะก็จะประมาณ450นะครับหรือท่านใดที่ยังไม่เคยบริจาคเลยก็จะรับประมาณ400ก่อนนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่เล็กมากเลยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
จ้าน้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการบริจาคเลือดด้านในเลยนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
นะครับในวันนี้นะครับท่าน พลตรีเอกอนันต์หิมบุตรนะครับผู้บัญชาการกองพลราบที่11นะครับได้ร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ก็ นะครับวันนี้ ก็ถือว่ามีประชาชนแล้วก็ส่วนราชการนะครับที่มาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันต่อได้เลยนะครับ
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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  มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับคุณพี่ผู้ชายท่านนี้นะครับว่า ท่านเนี่ยได้บริจาคมากี่ครั้งแล้วนะครับแล้วก็กลัวเข็มหรือเปล่านะครับขออนุญาตให้พี่ได้แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับผมชื่อชัยวัฒน์เนาะก็โอเคเป็นบุคคลทั่วไปที่มาบริจาค
ครับผม
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ครั้งแรกครับที่ผมได้เข้ามาเนาะโอเคครับก็การบริการก็โอเคก็อยู่ในขั้นที่มาตรฐานนะครับ โอเคครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่27นะครับ
โอ้โห27 แล้วนะครับผม
ครั้งที่เนี่ยที่ปกติติดโควิดนะฮะถ้าไม่ติดโควิดนี่ผมก็น่าจะทะลุไปที่เกือบ40แล้วล่ะ
ครับ
โอเคเพราะติดโควิด3ปีไปไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปบริจาคที่อื่นอันนี้ก็อาจจะเป็นครั้งที่2มั้งหลังจากหลังโควิดมาผมก็รับบริจาคครับ
ครับ
อาการทั่วไปสำหรับผู้บริจาคก็แนะนำนิดหนึ่งพยายามทานน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอถ้าเกิดเข้าตรวจคัดกรองครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดเลือดเราเข้มข้นเกินไปเงี้ย คุณหมออาจจะแนะนำให้ ทานน้ำหรือก็ใครที่มีโรคความดันต่ำก็กรุณา รักษาสุขภาพก่อนเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากบริจาคแล้วเนี่ยโอกาสที่จะลุกจากเตียงเนี่ยมีอาการวูบได้หรือเป็นลมได้นะครับแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ทั่วไปหรือว่าสภาพสุขภาพร่างกายทั่วไปปกติก็สามารถบริจาคได้ครับก็คำแนะนำก็คือว่าทุก3เดือนนะครับถ้าหลัง3เดือนบริจาคได้แต่ถ้าก่อนนั้นก็คือ คุณหมอแนะนำว่าไม่สมควรบริจาคครับผม
อ๋อนะครับก็เป็นคำแนะนำนะครับกับ คุณพี่ที่มีประสบการณ์นะครับถึง27ครั้งเลยนะครับในตะกร้าหนึ่งใบนี่มีอะไรบ้างครับผมเห็นตะกี้นี้
ก็จะลักษณะก็คือเป็นลักษณะที่อันนี้บัตรคิวนะครับอันนี้เป็นลักษณะใบ
ครับผม
คัดกรองจากเบื้องต้นว่าเราได้ผ่านคัดกรองเบื้องต้นที่สามารถบริจาคได้ในครั้งนี้
ครับผม อ๋อนะครับเป็นใบอย่างนี้
นอกนั้นก็จะเป็นถุงเลือดนะครับ อันนี้คือสำคัญนะคือต้องดูด้วยก็คืออันนี้จะมีหลอดที่ประเภทที่ว่า
ครับผม
พยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขา บริจาคไปเนี่ยเขาจะเอาตัวเลือดตัวอย่างของเราเนี่ยไปตรวจเช็คก่อนที่จะให้
อ๋อตัวอย่างครับ
ไปบริจาคให้กับท่านอื่นนะครับ เพราะงั้นก็คือมาตรฐานทั่วไปก็คือจะมีลักษณะ นี้ฮะจะมี ประมาณ 3-4 หลอดนะครับ
ครับผม
ที่จะเป็นคัดกรองหรือว่าเป็นตัวอย่างเลือดของเราที่ไปตรวจเบื้องต้นก่อน เพราะว่าเลือดเราสามารถที่จะบริจาคให้ผู้ป่วยท่านอื่นได้ครับ
ครับผม
เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับผม
อ๋อเป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะครับผมต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมครับสวัสดีครับ นะครับเราก็มาอยู่กับน้องจิตอาสาอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกว่า จิตอาสาท่านนี้นะครับมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้บริจาคโลหิตในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับกับผมพลทหารสรันพรพานิชานุรักษ์ ก็มีความรู้สึกดีครับ ที่ได้มา บริจาคเลือดวันนี้ ก็บริจาคมาหลายครั้งแล้วครับ ถ้ามีโอกาสก็ บริจาคเรื่อยๆครับ ถือว่าได้ช่วยคนอื่นครับ ได้ให้เอาเลือดเราไปให้คนที่ว่าเขามีความจำเป็น ต้องใช้ครับ ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณมากนะก็เป็นความรู้สึกหนึ่งนะของจิตอาสาที่ อยากจะช่วยเหลือ ประชาชนในด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็ถือว่าการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ น้องจิตอาสาท่านนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อใหญ่นะครับแล้วก็สดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ที่ ได้ชิมไปแล้ว นะครับว่าเป็นรสชาติเป็นอย่างไร นะครับสวัสดีครับผม ขออนุญาตนะครับชื่ออะไรครับผม เดี๋ยวกล้องทางนู้นนะครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
จะเมียนได้มาจากไหนครับอยู่บ้านที่ไหนครับ
บ้านอยู่แถวสตาร์ไลท์ค่ะ
เอาครั้งนี้บริจาคโลหิตเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับผม
ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่3ทีนี้อยากจะทราบว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นไงเห็นทานแล้ว <laughs> รสชาติ
อ๋อรสชาติดีค่ะ
รสชาติเป็นไงนะครับ
รสชาติดีค่ะ
รสชาติดีอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ ไม่กลัวเข็มใช่ไหมครับที่บริจาคไป3ครั้งนี้กลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ รับอยากบริจาคโลหิตก็เชิญที่วัดสมานได้แล้วก็มีขนมนมเนยนะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอย่างนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการไลฟ์สดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม นะครับขอขอบคุณนะครับ จิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่11และประชาชน แล้วขอขอบคุณนะครับทีมงานการถ่ายทำไลฟ์ในครั้งนี้ นะครับ หากท่านนะครับพบเห็นปัญหาในพื้นที่ของท่านนะครับ ต้องการให้จิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาโปรดแจ้งมาทางเรานะครับ ทางเรายินดีที่จะรวบรวมปัญหา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาให้จิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสาพระราชทาน ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผ่านช่องทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ทาง Facebook TikTok YouTube สำหรับวันนี้กับผมขออนุญาตลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ